ทุกวันนี้จะบอกว่าหลวงปู่ว่าคนนั้นคนนี้นะ <laughs> พวกลูกหลานคิดผิด พวกเราคิดผิด หลวงปู่ยกธรรมยกวินัยขึ้นเพราะเดี๋ยวนี้หลวงปู่เป็นครูเป็นบาของพวกเธอแล้ว อันนี้ผิดก็บอกว่าผิดถูกก็บอกว่าถูกแค่นั้นเองอ่ะ อันนั้นมันผิดทำอย่างนั้นมันผิดมันไม่ได้ถูกนี่ นั่นกินเหล้าผิดเอากินเหล้านี้ถูกไหมขอรับ อ้าวพระกินเหล้ามันจะถูกเหรอ พระมีเมียถูกไหมขอรับ เบตผีนะที่มันพูดนี่เห็นไหมล่ะ มันก็ต้องไปอย่างนั้นเพราะเราเป็นครูเป็นบาของพวกเรา เป็นผู้ที่ต้องปกปักรักษาหลักธรรมหลักวินัย เทิดทูนศาสดาไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ปกป้องผู้เป็นพ่อ ถ้าเราเป็นลูกดีนี่จะมีคนอื่นที่จะฆ่าพ่อฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตัวเองนี่เราจะมีความรู้สึกยังไงเอ้าจะนั่งดูให้เขาฆ่าพ่อฆ่าแม่เหรอ เป็นคนดีเหรอเราจะถามเลยนะ ไม่อยากจะยุ่งจำเป็นก็ต้องยุ่ง ก็เห็นแต่เลๆซานๆเท่านั้นหลวงปู่ผ่านมาหมดตั้งแล้วตั้งแต่ถูกไล่ออกจากวัดที่พระขาวนู่น บทใหม่ก็นู่นไปกินน้ำเน่าๆอยู่ที่วัดไอ้ ไพศาลสันติสุขนั่นน่ะ ลูกก็เห็นนี่น้ำขุ่นๆอยู่ที่ตรงศาลนั่น เราก็ไม่ว่าเราจะรับกรรมให้หมด โกรธครูบาอาจารย์ไหมไม่ แต่น้อยเนื้อต่ำใจมี แต่นึกถึงบุญของตัวเองไม่เคยว่าด่างพร้อยตั้งแต่เป็นฆราวาสมา ทำบุญทำกุศลตลอด เอาคงจะเป็นวิบากกรรมตั้งแต่ในอดีตชาติมั้งเราก็ระลึกชาติไม่ได้เราเลยว่างั้นก็รับกรรมไปแต่น้อยใจอยู่ น้ำตาซึมอยู่ ก็ไล่ไปอาบน้ำอาบน้ำสงน้ำไอ้ไปกินน้ำเน่าๆเราก็ไปแล้วก็ทำมากกกอง นั่นแหละที่ลูกเห็นที่ฉันน้ำพ่อเนี่ย แต่จะบอกว่าโกรธเกลียดครูบาอาจารย์ไหม ไม่มี แต่น้อยใจมี หลวงปู่จะเป็นอย่างนั้น ข่มเวทนาตลอดไม่มีออกมาเพ่นพ่านเพราะบวชมาแล้วไม่สมควรแก่สมณเพศ พูดกันก็พูดกันด้วยเหตุด้วยผลซะถ้าไม่ฟังก็คือจบ นั่นเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้น นี่เห็นไหมล่ะ เวลาโยมเขาด่ามันน่าเกลียดไหมล่ะ หาตอนหาขอทานชาวบ้านเขากินไก่กันเหมือนหมาเขาว่าเห็นไหมล่ะ โอ้ย ก็เทือนไปหมดในหัวใจเรานี่ นี่แหละพระนี่แหละสมณะ ชกต่อยกันไม่พอก็ จะเอาอะไรแล้วที่จะบอกว่าที่ไหนท่านจะกันทำไมก็เอามีดเอาพระฆ่ากันเนี่ย ลืมไปเลยว่าตัวเองเป็นพระเป็นสมณะนี่แหละ ให้ฟังให้ดีนะหมู่คณะที่เป็นพระเป็นสมณะเทอุบาสกอุบาสิกาเทถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันสู้เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาจะปล่อยให้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยกลุ่มนี้มาทำลายศาสนากันเหรอ เวลาหลวงปู่พูดก็เวลาหลวงปู่เทศขึ้นก็บอกว่าหลวงปู่ด่าหมู่ด่าคณะเอาฟังให้มันดีนะหมู่คณะครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์ บาสกติกาก็ฟังให้ดีด้วยนะ เห็นไหมล่ะ เหมือนที่พระโมคคัลลาเห็นไหมล่ะ ยอมไหมล่ะ เขาประมาทพุทธศาสนาว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยศาสนาไหนก็ตามไม่มีมรรคไม่มีผลหรอก ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชอะไรหรอก เป็นคำโอดเอ้ยโอ้อวดเพื่อหาลาภสักการะความสรรเสริญยินยอเท่านั้น เห็นไหมล่ะขนาดนักเลงเขานักเลงเล่าเมาพูดกันมานั่นแหละ พระปิณโฑลท่านปิณโฑลเห็นไหมล่ะ เขาประมาทพระพุทธเจ้าเราเขาประมาทพ่อเรา ท่านเนี่ย ไปแสดงฤทธิ์นะ ห่อเอาบาตรหน่อยนี่โอ้ยท่านนั้นไปแล้วท่านก็มีฤทธิ์เหมือนกันโอ้ยไม่หรอกท่านก็ฤทธิ์เดชมากเหมือนกันไปห่อห่อไปเอาซะนั่นผมจะดู เห็นไหมโมคคัลลา ดูที่ เขาประมาท พ่อแม่ตัวเองนี่ เลยพระโมคคัลลาหยุดนิ่งเฉยเหรอพระปิณโฑลหยุดนิ่งเฉยเหรอนี่เหมือนกันนี่ พระประมาทนี่ประมาทหลักธรรมหลักวินัยคือประมาทพ่อของเรานี่ บอกว่าจับเงินจับทองไม่มีความผิดอะไรจับใช้จ่ายไปเลยกินข้าวทุกเวลาไม่มีความผิดอะไรกินได้ทุกเวลาเลยไม่มีบาปไม่มีกรรมเบผีไหมล่ะ เทแหละเทเสียงไปเลย นั่น กินเหล้าเมาสุราไปเลยมีเมียไปเลยไม่ผิด กราบพญานาคไปเลยกราบฤาษีไปเลยไม่ผิด อวดอุตริมนุษยธรรมว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษห่อเหินเดินฟ้าได้ เครื่องรางของขลังของข้าพเจ้านี้เลิศประเสริฐ สามารถที่จะเหนือกรรมได้ จะไม่ตายโหง ได้เครื่องรางของขลังข้าพเจ้าไปจะไม่ตายจะไม่ตายอีก อวดอุตริไหมล่ะ เดี๋ยวนี้เต็มโลกเต็มสงสารนี่เขาฆ่าพ่อเราฆ่าพระพุทธเจ้า พระดีอุบาสกาดีจะยอมเหรือเอาหลวงปู่ก็จะถาม ถ้าเราไม่รวมตัวกันพวกนี้ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็จะทำลายพ่อเราฆ่าพ่อเรา พวกเรายอมเหรอเอาหลวงปู่จะถามเลยนะ ถ้าหลวงปู่นิ่งเฉยก็แสดงว่าหลวงปู่ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะละ แม้แต่โมคคัลลาก็ไม่ยอมพระปิณโฑลก็ไม่ยอม เห็นไหมเราก็ประมาทศาสดาเรานั่นพระปิณโฑล เอาที่นู่นถ้าไม่ก็เห็นว่าที่ นี่ว่าพุทธศาสนาเลิศประเสริฐขนาดไหน นั่น พระปิณโฑลก็รับทราบเอาเดี๋ยวผมจัดการให้ท่านโมคคัลลา เห็นไหมล่ะ นี่ก็ประมาณพ่อเรานี่ พระดี อุบาสกาดีเราจะไม่รวมตัวกันเหรอปกปักรักษาผู้เป็นพ่อเหรอ คือธรรมคือวินัยเหรอ จะให้พวกเป็ดพวกผีมาทำลายหรือทำวินัยอย่างนั้นเหรอ ใช้ใจจับใจเงินจับทองไปเลย หอมจุ๊บจุ๊บให้ดูนี่ จุ่มพิษเงินจุ่มพิษทองให้ดูด้วย ยังไปกราบไปไหว้มันอยู่นั่นน่ะ มันเปรตผีไหมล่ะหลวงปู่จะถามเลยนี่น่ะ มันกระเทือนใจไหมล่ะ เห็นไหมล่ะว่าสุติกาเขาว่า ขอข้าวแต่บ้านเขากินอยู่ก็กัดกันเหมือนหมาน่ะ ฟังแล้วก็เทือนใจไหมล่ะพวกเรานั่นน่ะ ออกเฟซออกอินออกไลน์ช่วยด้วย ว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษเลือดประเสริฐฟ้า โอ้ดูเอานะพวกเรานะ แค่นี้ยังรักษาไม่ได้ ไม่ต้องไปพูดถึงอาบัติที่ใหญ่ๆ ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่ว่าดีเลิศประเสริฐฟ้าเกิดขึ้นเลย มีแต่ผู้ทำลายมีแต่พวกทำลายพวกทำลายเต็มโลกเต็มสงสารเฮอกันไปกราบไปไหว้ เห็นไหมล่ะ ทั้งที่ เขาเป็นคนฆ่าพ่อตัวเองก็ยังไม่ทราบก็ยังไปส่งเสริมเขาอยู่ เห็นไหมล่ะพระองค์สังฆราชท่านออกมาประกาศ พวกเรายอมรับไหมล่ะ ไม่มีเลยที่จะยอมรับความเป็นจริง ไม่ได้สนใจเรื่องบุญเรื่องบาป ฆ่าพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดตลอดตลอดคือฆ่าธรรมฆ่าวินัย แม้พระองค์สังฆราชพระองค์ปัจจุบันจะออกมาประกาศว่าอย่า เลยลูกหลานหยุดถือ จะจับเงินจับทองจ่ายจ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสเลยมันเป็นกรรมหนักพวกเรายอมไหมล่ะ มีใครยอมบ้างไหม เวลาหลวงปู่พูดขึ้นก็ผิดหมด เรายอมให้หมู่คณะด่า ยอมให้วาสุจิกาด่า เราถือว่ากลุ่มที่ด่าเรานั้นก็คือกลุ่มของพระเทวทัตนั่นแหละ กลุ่มของพวกที่ทำลายพระพุทธศาสนาพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยแค่นั้นแหละ ถ้าเป็นพระแท้ย่อมที่จะเคารพธรรมเคารพวินัย อุบาสกอุบาสิกาแท้ย่อมที่จะเคารพธรรมเคารพวินัยยกเว้นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยแค่นั้นเอง เห็นไหมเวลาเขาพูดมามันเจ็บไหมล่ะ นั่น โยมเขาด่านี่โอ้ยเจ็บก็ไปถึงขั้วหัวใจนู่น ขอข้าวแต่บ้านเขากินไก่กันเหมือนหมาเขาอะ อย่างที่หลวงปู่พูดนี่ไม่ได้ว่าประมาทจับจ้องหมกคณะครูบาอาจารย์นะ ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมด้วย แต่ก็เรื่องของเขาแล้วเขาจะทำชั่วเรื่องของเขา เธอดีก็ดีแล้วไปว่าเขาทำไมหลวงปู่ไม่ได้ว่าใคร แต่นี่พ่อหลวงปู่นั่นคือพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัยนี่ ถ้าไม่ใช่พ่อพวกเธอ นี่เป็นพ่อหลวงปู่ พวกเธอจะทำอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของพวกเธอเพราะไม่ใช่พ่อของพวกเธอ แต่เธอเอาพ่อหลวงปู่หลวงตารูปนี้หาอยู่หากิน นั่นเรื่องของเรื่องมัน จะให้หลวงปู่ยอมให้หลวงปู่ตายซะ เห็นไหมเห็นโมคคัลลาไหมล่ะเห็นพระอินทร์ไหมล่ะยอมไหมล่ะ เห็นพระอานนท์ยอมไหมล่ะ เห็นพระมหากัสสปะเถระเจ้ายอมไหมล่ะ นั่น มีมีหรอกที่พระเทสมณะเทท่านจะยอม พ่อท่านเลิศพ่อท่านประเสริฐ เงี้ยอาบัติเล็กๆน้อยๆท่านก็จะรักษาจนถึงวันสิ้นลม ไม่ยอมให้หลักธรรมหลักวินัยที่เป็นพ่อของตัวเองจางหายมันคอนบุรี เห็นไหมล่ะพระมหากัสสปะเถระเจ้านั่นเลือดประเสริฐไหมล่ะ ไอ้พวกเรามันเป็นอะไรนี่ สมควรที่จะอุบาสกอุบาสิกาเขาจะด่าให้อยู่นั่น ขอข้าวแต่บ้านเขากินกัดกันเหมือนหมาเขาว่าเห็นไหมล่ะ กระเทือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก เราจะเห็นพระดีเราจะเห็นที่ไหนนะนี่ พระหลายแสนแสนรูปนี่ หรือจะมี เพียงพระองค์จักรราชพระองค์เดียวงั้นเดี๋ยว นั่น มีอยู่หรอกแต่ว่าท่านไม่ออกมาแค่นั้น ทำไมจึงไม่ออกมาท่านแก่ชราภาพ หรือเป็นอุปนิสัยท่านเราก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม อุปนิสัยเราแบบนี้ยังไม่มีนี่ แล้วจะไม่ออกมาได้ล่ะ นั่นก็คือพ่อนี่ พ่อเราจะถูกฆ่าถูกทำลายนี่ลูกจะนิ่งนิ่งดูดายได้ยังไงหลวงพ่อก็จะถาม สมัยก่อนหลวงพ่อไม่เคยเป็นดังที่พูดให้ฟังนั่นนะเขาไล่ก็หนีนะ เขาไล่กลางคืนก็หนี เออถ้ามีความผิดเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่ว่าหรอก เราไม่มีนะแต่เราก็ถือว่าเราผิด เราเฉยด่าไป เหมือนที่หลวงตานั้นไล่เราหนีนั่นก็เรื่องนี้แหละ เราก็ถามด้วยความเคารพนะ เพราะการที่จะถามกูถามบาก็ต้องถามเรื่องธรรมเรื่องวินัยเพราะโอกาสของครูอาจารย์นี่น้ำผึ้งนี้เขาประเคนนี้มันเป็นเดือนแล้วนะ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ที่แก่แล้วลืมหลงหลงลืมลืมเดี๋ยวเขารับอันนี้มันเป็นเดือนแล้วผมเห็นเนี่ย เห็นไหมล่ะ ก็เห็นหลวง พ่อแม่ครูอาจารย์ยังฉันอยู่ นมนี่ มันมันประเคนตามพระวินัยเนี่ยมันจากเช้าจนถึงเที่ยงไม่ใช่เหรอขอรับพ่อแม่ครูอาจารย์ อันนี้ผมเห็นหลายวันแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์เอาชงใส่กาแฟช่วงเช้าอยู่นี่ ขอโอกาส พ่อแม่ครูอาจารย์ ผมเป็นพระเด็กพระน้อยพระบวชใหม่ ขอพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่เป็นพ่อแม่ครูแจ้งแก่ให้ผมได้ทราบด้วยว่า มันเป็นยังไง มีพระวินัยบทบาทไหนที่ให้หลีกตัวนี้หรือเปล่าขอรับ โอ้ หน้าเป็ดหน้าผีหน้ายักษ์หน้ามารเกิดขึ้นเลยมึงบวชเมื่อวานนี้ มึงมาสอนกูเหรออุ้ย นั่นเราขอโอกาสนั้นน่ะ เราก็เลยตัดสินปัญหาเมื่อถูกไล่หนีจากวัดนั่นแหละ วัดนั้นก็เหมือนเดิมวัดนี้ก็เหมือนเดิม เกือบสิบวัดที่เราโดนที่เราถูกไล่ นั่นแหละเราจึงตั้งจัดนั่นแหละ กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่ามกลางสายฝน วันออกพรรษาเสร็จเรียบร้อย พอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ขอมีครูมีบาอีก เราจะมีขอเราจะขอมีครูมีบาพระองค์เดียวคือพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย เห็นไหมล่ะ เราจะมอบกายถวายชีวิตกับพ่อเราคือพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัย เราจะตายกับธรรมกับวินัยคือพ่อของข้าพเจ้า เราถือว่าพระ ที่เราผ่านมาเห็นมานั่น หรือยังไม่เห็นคิดว่าไม่เกินกัน ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิหาไม่ได้ บทมาก็แค่นี้ มีแต่อัปรีต่อไปมีแต่อัปรีต่อไป เขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา หาเล่ห์เหลี่ยมขออย่างเดียว หลักธรรมหลักวินัยที่เลิศที่ประเสริฐที่เปรียบเสมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้าถูกพระเราทำลายหมด หลวงพ่อไม่เล่นด้วย นั่นแหละจึงได้พูดให้ฟัง พอเราพูดให้ฟังก็บอกว่าเราประมาทหมู่ก็แล้วแต่ใครจะคิด ถ้าพระรูปไหนคิดว่าหลวงปู่เทศเพื่อประมาทหมู่อุบาสกอุบาสิกากลุ่มไหน บอกว่าหลวงปู่ประมาทหมู่คณะครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ก็แสดงว่าพวกเธอไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะที่สมบูรณ์ไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์เป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย บวชมาเพื่อทำลายศาสนามาปฏิบัติธรรมเพื่อทำลายศาสนาหรือเพื่อเป็นสถานที่หาอยู่หากินเพื่อเป็นสถานที่สั่งสม กิเลสเตผีหรือเป็นสถานที่เสพกามของพวกเธอ เธอเห็นอยู่นี่ ในวัดก็มีโรงแรมด้วยมีรีสอร์ทด้วย ก็ดังที่เล่าให้ฟังหลายครั้งนั่นแหละ สมควรเหรอ หลวงพ่อก็จะถามพระแท้อุบาสกแท้มีสักกี่รูปพระแท้มีสักกี่คนอุบาสกแท้น่ะ อันนี้วิกฤตหนักแล้วจ้าสักกันแล้วนี่ หลวงพ่ออยากเห็น ความสว่างไสว ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความสามัคคีเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีที่มีค่ากว่าคำสอน สอนอุบาสกอุบาสิกาหรือสอนโลกสอนสงสารทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกตาม รอยพระบาทพระศาสดา ไม่ใช่ว่าเป็นแบบนี้ มีแต่แบบนี้แหละดังที่เห็น พอเราพูดกันก็เราผิดหมดอะไรแล้วก็เราผิดหมด ตอนนี้เมื่อหลวงปู่เป็นครูเป็นบาของลูกของหลานแล้วที่อยู่ร่วมกันไม่กี่คนนี่ หลวงปู่จำเป็นต้องพูด เราไม่มีคำว่าสงทาน เกลียดแล้วก็เกลียดไปด่าแล้วก็ด่าไป แล้วก็จะถามว่าเกลียดหลวงปู่เรื่องอะไร ด่าหลวงปู่เรื่องอะไร นี่คือหลักคำสอนเป็นแบบนี้ นั่นแหละที่ด่าหลวงปู่พระกลุ่มนั้นด่าหลวงปู่นี่หรืออุบาสกากลุ่มนั้นด่าหลวงปู่นี่หลวงปู่ก็จะถามคืนว่าด่าหลวงปู่ด้วยเหตุอันใด นี่คือหลักคำสอนเป็นแบบนี้ นั่น หลวงปู่ก็ถือว่าพวกเธอไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะแท้ละ ไม่ใช่อุบาสกาแท้ละ เหมือนกับอุบาสกาที่เขาเป็นอุบาสกาแท้ที่เขาด่าพระกลุ่มนั้นที่ทะเลาะกันที่กาฬสินธุ์นี่เมื่อวานนี่ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ว่าขอไทยบ้านเขากินอยู่แต่กัดกันเหมือนหมา ดูที่ ไปฟังที่เขาพูด ละอายไหมล่ะ ถ้าหลวงปู่เป็นพระกลุ่มนั้นหลวงปู่แทรกมันดีนี่แล้ว ไม่ใช่ด่ากันธรรมดานะ ชกต่อยกันด้วย จับได้ขาก็ เหมือนกับคาดกับไถไถไปนั่นแหละ เป็นรถไถไปเลยนั่นเราก็เห็นอยู่นี่ เป็นพระเป็นธรรมนาหรือเอ้าหลวงปู่ก็จะถามเลยนั่นน่ะ มีแต่ความเสื่อมมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นอยู่อย่างนี้นะ หลวงปู่อยากเห็น ความสามัคคีเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาก็คงจะสูญเปล่านั่นแหละเพราะพระดีหายาก อุบาสกาดีหายาก คงจะได้เท่านี้แหละ ได้แค่ไหนได้แค่ที่เห็นกันนี่แหละ กึ่งพุทธกาลเลยนะลูกนะ อาจจะมีคนดีอุบัติขึ้นเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา อาจจะมีพระดีอุบาสกาดีคอยต่อไปนะลูกนะ